Is a charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, stay where you are, but it hurts like hell.
ยะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีผู้ชมและเพื่อนๆชาวเกม Realm of Valor ทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นตัวฮีโร่ยอนนะครับผม เทพธนูหน้าไม้ ยิงทีไส้ไหลนะครับผมทรงผมนี่สงสัยเคยเป็นอ่าชาวดาวไซย่านะครับ โอ้ยังเท่อะอืมก็สำหรับ patch ใหม่นี้นะครับ มันก็จะเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ skill ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนของเซิร์ฟจีนนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูวิธีการออกของกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับการรีวิว skill หรือแนวทางการเล่นผมก็จะเอาไปอ่าเล่นในโหมดฝึกหัดให้ดูนะครับ ก็ผมอ่าในคลิปนี้ผมก็จะไม่เข้าไปเล่นในเกมจริงๆนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ แค่สอนแนวทางหรือวิธีการเล่นแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนโชว์เทพนี่ก็แล้วแต่คนจะเอาไปเล่นกันเลยนะครับโอเคก็มาบอกแนวทางเฉยๆนะ โอเค เราไปดูวิธีออกของกันเลยครับสำหรับอ่าวิธีการออกไอเทมของยอนนะครับ ก็จะเน้นไปพวกอ่าพวก damage กายภาพ โจมตีเร็ว critical ดูดเลือดแค่นี้ครับส่วนใหญ่นะ โอเค ของก็จะออกประมาณนี้ครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบค่าเริ่มต้นนะครับผม ก็เป็นแนวแบบให้เรามีเกราะหน่อย แบบไม่ให้ตายง่ายอ่ะ แบบไม่ให้มันบางเกินไปครับ ตายแล้วฟื้นเราจะได้มีทางหนีเผื่อบางทีอ่าฝ่ายศัตรูอาจไม่รู้ว่าเรามีฟื้นแล้วเกิดครับ ตายแล้วฟื้นนะ มันก็จะ <laughs> แบบเดินหนีไปเลยอ่ะ แบบไม่รู้เรื่องอะไร เราก็แต่เราอย่าเหวอซะเองนะครับ แบบอยู่นิ่งๆ เอากูตายแล้วนี่หว่า ที่จริงเรามีเกราะเกิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะโดนฆ่าเอาอีกรอบนะครับผมโอเค ส่วนแบบที่สองนะครับผม แบบที่สองนะครับ แบบเอาไว้อ่ะเราไล่คิวนะครับผม ก็สำหรับผมเปลี่ยนจากอ่าเกราะฟื้นตายแล้วฟื้นนะครับ ก็จะเป็นแบบขวานน้ำแข็งนะครับผม ก็จะช่วยในเรื่องการบวกเลือดกับเกราะต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราไล่ฆ่าฝ่ายศัตรูได้ง่ายนะครับผม เพราะเวลาเราโจมตีปกติจะลดความเร็วเคลื่อนที่ฝ่ายศัตรูลง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วของเราด้วยนะครับผม ก็สามารถทำให้เราอ่าใช้ในการไล่ฆ่าได้อย่างมากเลยครับ ก็น่าจะมีอีกแบบหนึ่งนะฮะ แบบฆ่าตัวแทงครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบเอาไว้ฆ่าตัวแท้งโดยเฉพาะเลยนะครับ ทำให้เราโจมตีเจาะเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไว้ฆ่าตัวแท้งโดยเฉพาะเลยนะครับผม สำหรับเอาไว้พลิกเกม ในบางตานะครับ แบบตัวแท้งมันหนาเกินไปนะฮะ ก็จะมีของสามแบบที่ผมแนะนำนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ไปดู skill กับอ่าแนวทางในการเล่นกันเลยนะครับผม ก็สำหรับ skill ติดตัวนะครับผม เป็นการโจมตีธรรมดานะครับ เมื่อเราโจมตีฮีโร่ฝ่ายศัตรูครบ ห้า ครั้งนะครับผม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ ก็จะ ยิงลูกธนูออกมาแบบ เยอะๆนะครับ รัวๆ หนึ่ง ห้า อื้อ แบบนี้ครับ ก็เป็น skill หลักของตัวฮีโร่ยอนเลยก็ว่าได้นะครับ เทคนิคการเล่นก็คือเรายิงเข้าไปข้างหน้านะครับผม ยิง ยิงครับ ห้าครั้งปุ๊บปุ๊บ มันก็จะล็อกเป้าไว้ตรงนั้นเลยนะครับ เราขยับไม่ได้นะ skill นี้ก็ไว้ในการเคลียร์ creep กับไถป้อมได้ดีมากเลยครับผม ต่อไป skill แรกเลยนะครับ skill เลือกพื้นที่นะครับ เพื่อกำหนดลูกธนูตกลงมานะครับผม ก็จะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ และทำให้ฮีโร่ฝ่ายศัตรู slow ลงด้วยนะครับผม เดินช้าลงนั่นเอง ก็ไว้ตอนอ่า ช่วยเพื่อนตอนเพื่อนบวก มันวิ่งหนีอยู่เราก็กำหนดลงไปครับ ปุ๊บก็จะโดน แล้วก็สามารถทำให้เพื่อนเรา ทำเกม damage ต่อไปได้ครับ พร้อมกับ ถ้าเราเอาไว้ไล่ฆ่าก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับผม ส่วน skill สองนะครับ เราก็จะกำหนดพื้นที่นะครับ ก็เอาไว้ใช้ในการเคลียร์ creep กับ teamfight ได้ดีครับ เผื่อมี คนโดนลูกหลงมาแบบเลือดเหลือน้อยๆงี้เดินเข้ามาในวงล้อมครับ แล้วลูกธนูเราปักใส่หัวพอดี เราก็จะได้ kill ไปแบบ ฟรีๆเลยครับผม โอเค จังหวะนี้ก็ใช้ในการใช้ทำการ teamfight ได้ดีมากครับ แล้วก็จะกำหนดจากระยะนิดนึงนะครับ อย่าเอาไปห่างเกินหรือใกล้เกินไปนะครับผม ก็ไว้สมมติคลิปเดินมาตรงนี้เราก็ อาจะไว้ประมาณนี้ครับ จึ๊บ แล้วก็ปล่อยไปครับ โดนคีปพอดีนะฮะ ส่วน skill ultimate นะครับผม สำหรับอ่า skill ultimate นะครับ เราก็จะสามารถกำหนดพื้นที่ได้ทั่ว map เลยนะครับ ว่าเราจะยิงไปตรงไหนนะฮะ สมมติเรายิงไปตรงนี้ ตู้มมันก็จะวิ่งไปสุด map เลยครับผม ก็สำหรับ <laughs> skill นี้ก็เตือนดีๆเลยนะครับ แล้วก็กำหนดเป้าหมายให้แม่นๆนะครับผม เพราะมันจะมีจังหวะว่าวอย่างเช่นแบบนี้ครับ จู้เอาอันนี้ไม่ว่าวอ่ะ ก็พื้นที่มันจะกว้างอยู่นะฮะ ก็จะสร้างความเสียหายนะครับผม พร้อมกับสร้างความเสียหายเวทเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นในครั้งต่อไปนะครับ จู่ ตูมแบบนี้ฮะ แล้วก็ เราก็ต้องเล็งดีๆนะครับ ถ้าเรายิงใส่คลิปนี่อ่ามีอายแน่นอนครับผม ก็สำหรับฮีโร่ยอนนะครับ เทคนิคการเล่นแบบ ยืนเลนนะครับผมก็พยายามอยู่ในป้อมเข้าไว้นะครับ อย่าแหลมออกไปมากนะครับ บางทีเขาจะมาไล่เก็บคิวเราได้เลยนะครับ สมมุติในป่ามีบัตเตอร์ไฟอย่างนี้ฮะ ก็จะวิ่งเข้ามาสับหัวเรา อย่างเร็วเลยครับ แบบตายแบบโดยไม่รู้ตัวครับผม แบบเลือดน้อยเราก็สามารถตายคาป้อมได้เลยนะครับ โอเคเทคนิคเวลา team fight นะครับผมเราก็ จะต้องยืนหลังทำ damage ให้เพื่อนนะครับ อย่าเข้าไปบวกตรงกลางนะครับผม ตายแบบฟรีๆได้เลยนะฮะ ดังนั้น ตายบ่อยก็ไม่ดีนะครับ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามของได้เร็วมากครับ ออกของได้เร็วอ่ะ แล้วก็ทีมเราก็จะเสียเปรียบครับ แล้วก็พร้อมกับโดนเพื่อนด่าไปด้วยนะฮะ และทำให้เรารู้สึกไม่ดีแล้ว เราก็จะ ออกจากเกมไปครับ แบบดื้อๆเลย โอเค ต่อไปผมก็จะมี คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า มาให้เพื่อนดูแก้เบื่อกันได้นะครับผม เป็นคลิปที่ผมใช้ตัวฮีโร่ยอนนี่แหละนะฮะ เล่น ก็ไปดูกันครับว่าจังหวะการเล่นจะเป็นไง แต่ผมเล่นเป็นแบบสามทางนะครับผม